หลังจากที่ได้เริ่มศึกษาทรัพย์บังคับคดีในการหาทรัพย์ราคาถูก เพื่อมาขายต่อหรือว่าซื้อมาทำปรับปรุง ผมก็มาเจอทรัพย์ที่หนึ่งแปลงหนึ่งติดแม่น้ำแม่กลอง วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับเนี่ยครับแม่น้ำแม่กลอง เป็นมีถนนเรียบแม่น้ำไปจนถึงที่ดินเลยที่ผมจะพาไปดู เป็นอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงงานน้ำตาลซะส่วนมากนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับ นี่เป็นที่กรมทรัพย์บังคับคดีจัดการประมูล อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่ผมจะลงมือทำ
สวัสดีครับทุกคน ช่อง Tacha Land Estate วันนี้นะครับ วันนี้พามาดูมาลุยทรัพย์บังคับคดีที่ดินที่กาญจนบุรีท่ามะกา เป็นทรัพย์ที่ผม research มาดูแล้วน่าสนใจ พูดได้ไงว่าเป็นที่มาม่าพร้อมปรุงสับเลยครับ เพราะว่าเป็นที่จัดสรรมาแล้ว อยู่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี จัดสรรมาแล้วมีอะไรคือมีน้ำมีไฟนะครับด้านหลังนี่ครับ ถนนเป็นถนนจัดสรรมาแล้วครับมีไฟน้ำไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับมีบ้านใกล้เรือนเคียง และบ้านแต่ละบ้านก็ดูมีฐานะสิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลย และที่สำคัญครับ ด้านหลังของผมนี้ก็คือเป็นแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำแม่กลอง ซึ่งจะไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ด้วยนะครับ แต่วันนี้พามาดูที่ดินสวยมากราคาจับต้องได้ราคาถูกถูกมากๆเลย ก็เลยต้องมาสำรวจหน้าที่ดินก่อนสำรวจพื้นที่จริงว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม เป็นที่ดิน หกสิบสาม ตารางวา หกสิบสาม ตารางวานะครับ เป็นที่ดินโฉนดแล้วก็ปลอดจำนองเป็นไปได้ไหม ราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาท ท่านผู้ชมคิดดู โอ้โห แล้วที่ขนาดนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาชมนะครับ
ด้านหลังที่เห็นเนี่ยครับก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง เดินมาจากที่ดินของเรานี่ก็ประมาณ ห้า นาทีเองด้วยซ้ำให้บรรยากาศที่ร่มรื่นมากนะครับ เป็นที่จัดสรรแล้ว เป็นถนนหมู่บ้านเข้าบ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยถมแล้วนิดนึงนะครับ ก็อาจจะปรับหน้านิดนึง สวยมากเลย สิ่งแวดล้อมก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆ มีฐานะกันทั้งนั้นเลยนะครับ ดูแล้วที่ดินสวย อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่มีน้ำมีไฟพร้อมเลยครับ สามารถสร้างบ้านได้ ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำอย่างได้นะครับ สองชั้นนี่ อันนี้ครับ นี่มีมิเตอร์น้ำพร้อมเลยนะครับ มาหลังจากที่ดูที่แล้ว เรามาดูกันว่าราคาประมูลจะมาจบที่เท่าไหร่ ติดตามตอนต่อไป